สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนครับคลิปวันนี้ ก็จะมาสาธิตการเขียนรูปหกเหลี่ยมในคลิปที่ผ่านมาเราก็ได้ สาธิตการเขียนภาพ ห้าเหลี่ยมนะครับ เราก็จะเริ่มต้นกันเลยในการเขียนภาพ หกเหลี่ยมนะครับก็จะเขียนคล้ายๆกับการเขียนรูปสามเหลี่ยมนะครับเพียงแค่ว่าเราต้อง ทำอีก ด้านหนึ่งนะครับ จากคลิปที่รูปสามเหลี่ยมนะครับเราก็จะกำหนดตรงนี้เป็นจุด A นะครับจุด A นะครับจุด A เนี่ย เราจะใช้วงเวียนนะครับปักตรงจุด A นะครับ ปักตรงจุด A แล้วก็ นะครับขยายวงเวียนหรือกลางวงเวียนออกไปยังจุดกึ่งกลางนะครับจุดกึ่งกลางที่เส้นเขาตัดกัน นะ นี่นะครับ พอปักเสร็จปั๊บก็ เราก็ขีดนะครับ เช็คดูมันผ่านจุดศูนย์กลางก็ สร้างนะครับ สร้างวงกลมนะครับสร้างเส้นโค้ง ตัด นะซึ่งจะมีการตัดอยู่3จุดนะฮะ จุดนี้เป็นจุดที่ผ่านจุดแรกเขาเรียกจุดให้แทนค่าด้วยจุด B นะครับจุด B นะ จุดต่อมาคือจุด C นะครับจุด C จุดนี้นะ จุดสุดท้ายก็คือจุด D นะครับ ซึ่ง ส่วนโค้งก็จะผ่าน3จุดนะครับ ทีนี้เราก็ กลับมาด้านบนนะครับด้านบนจะแทนค่าด้วยจุด D E นะครับจุด E คือตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ เราก็ใช้วงเวียนนะครับ ปักตรงจุด E นะครับโดยใช้ระยะ นะครับระยะเท่ากันกับจุดA นะครับไปหาจุด C นะครับอันนี้จุด E ระยะเท่ากันนะครับเราก็ปักวงเวียนที่จุด E นะครับ แล้วก็สร้างส่วนโค้งตัด นะสร้างส่วนโค้งตัดให้มันเป็น สองด้าน นะครับส่วนโค้งที่จัดเนี่ยก็ เป็นจุด F นะครับจุดนี้เป็นจุด F นะครับ สุดท้ายก็เป็นจุด G นะครับจุด G เราก็จะได้ ถ้าเรามองกันจริงนะครับเราจะเห็นเป็น6ด้านเท่าๆกัน นะครับก็คือจุดที่ต้องทำเป็นมุมนะครับจุด C ไม่เกี่ยวนะครับจุด C เป็นจุดศูนย์กลาง นะครับ สิ่งที่ต้องดูก็คือเราจะกำหนดจุดไหนก็ได้เป็นจุดเริ่มต้นแต่จะให้เป็นรูปหกเหลี่ยมนะครับโดยใช้ จุด E นะครับจุด E เนี่ย เป็น จุดด้านบนนะครับแทนค่าด้วย P1 นะครับ P1 นะจุดที่1ด้านซ้ายคือ P2 นะครับด้านขวาคือ P3 นะครับแล้วก็ลงมาซ้ายนี่ P4 นะครับ ด้านขวาก็ P5 สุดท้ายคือ P6 พอได้ 6 จุดนะครับเราก็จะมาเริ่มเขียนเส้นตรงนะครับ1ไปยัง P1 ไปยัง P2 นะครับ P1 ไปยัง P3 แล้วก็จะควบคู่กันลงมา2มาที่4นะครับ3ไปที่5สุดท้ายคือมา สุดท้ายที่ P6 นะครับ จุด P6 เราก็จะได้ รูปหกเหลี่ยมด้านเท่านะ เราจะเริ่มจุดไหนก็ได้นะครับจะเป็น P1 ตรงจุดนี้ก็ได้ นะครับหรือ P1 จุดนี้ก็ได้ทุกด้านมันก็เท่ากันนะครับหรือเราจะหมุนจุดส่วนโค้งของวงกลมนะครับ2จุดเนี้ย มาด้านขวาก็ได้ ด้านซ้ายก็ได้ถ้าเราขีดอีกด้านนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็น12เหลี่ยม นะครับเนี่ยถ้าขีดด้านขวาด้านซ้ายก็จะกลายเป็น12เหลี่ยมก็จะมีจุดเพิ่มอีก6จุดนะครับก็จะกลายเป็น12 ส่วนเท่ากันโดยการใช้วงเวียนนะครับขอให้นักศึกษาได้ ศึกษาคลิปแล้วก็ทดลองทำดูนะครับ คลิปนี้ก็ จบแค่นี้ครับสวัสดีครับ